กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับทุกคนไม่ได้ลงคลิป หกถึงเจ็ด วัน เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากบราซิล นิ้วเนี่ยไม่เข้ารูปเข้ารอยกดเนี่ยมันยังกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเพิ่มความเร็วนิ้วโดยการเล่น skill ซองซิ่ง คือเล่นตัวซองซิ่งเนี่ยตัวเราเนี่ยจะบาง แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็ว แต่ว่านิ้วไม่พิ้ว มันเหมือนเราต้องบังคับนิ้วให้เราต้องพิ้วนะครับทุกคนก็จะผสมไปด้วยทัศยะ เคลลี่ เคลลีน ไนลี่ แล้วก็เต่าหลังตุง เต่าหลังตุงเนี่ยเอามาไว้ save ตัวเอง เออ คือนิ้วไม่พิ้วเนี่ยอาจจะมีจังหวะกึกกึกกักกัก แต่ว่ามีเต่าหลังตุงเนี่ยมา save damage ให้เรานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ก็คือถ้าโดนยิงหลังเนี่ยก็จะเบาลงนะครับผม มาดูกันว่าผมเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ปืนที่ผมเล่นวันนี้เนี่ยจะเป็นซองยาวนะครับทุกคน เน้นไปที่ซองยาว จะเจอซองควง เจอโทก้อน เจอซองยาวเนี่ย ผมก็จะเล่นหมด แต่ว่าถ้าเลือกได้เนี่ยก็จะไปที่ซองยาวนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลย พูดพร่ำทำเพลงมานานละ let's go ไปครับผม ถึงจะไกลเราก็ไป ขอแค่เป็นวงฟ้า เพื่อนเราน่าจะมากับแฟนหรือเปล่า มีผู้ชายหนึ่งคน มีผู้หญิงสองคน อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิง ส่วนเรามาคนเดียว มาลำพัง
เปิดไมค์หน่อยครับ
เปิดไมค์หน่อยครับ ฟาร์มฟรี ฟาร์มฟรีครับ ฟาร์มฟรีครับ
ได้ปืนแล้ว
แถวนี้โล่งนะครับ ฟาร์มฟรีได้เลยครับ เราจะไปหาซองชิบะน้อย คิดว่าน่าจะเจออยู่ เพราะว่าเป็นวงฟ้า วงฟ้ามีประโยชน์หลายอย่าง ถ้าไผอยากเล่นซองอีหยังก็มี มีทุกซองที่วงสีฟ้า ซองควงก็มีโอโน่ โอใจ อันนั้นเหรียญห้าร้อยหรือเปล่าอ่ะ ต้องไปเก็บ เดินหาก่อน ฮัลโหลครับวัยรุ่น ฮัลโหล มีไผเปิดไมค์ได้บ่ครับ
ของอยู่นี่
ฮัลโหลครับ มิดเลยทีนี้ เหรียญห้าร้อยจริงด้วย
ขอบคุณนะ
สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นมันไม่ได้หลอกตาเรา อืมเรียกให้เพื่อนตามมาดีกว่า
ตามมา
เผื่อเราแบบโดนเยอะ ฟาร์มฟรีเลยไม่มีคน เต๊ดเต๊ดเต๊ดเต็งอุ้ยเหรียญห้าร้อยอีกแล้ว อุ้ยเหรียญห้าร้อยสามอันเลยเหรอวะ เฮ้ย รวยเลยเนี่ย รวยเลยเนี่ย ได้เกาะสี่ป่ะ โอ้ย เหรียญเราแบบฟูโพด ไปหายิงคนได้ละ ตอนนี้ เราต้องไปยิงคนกันละ
ไปตรงนั้น
เราของมาฟูมาก มันจะไม่เจอคนจริงๆหรอเฮ้ยเจอเหรียญห้าร้อยอีกแล้วเออเว้ยเฮ้ย เจอแต่เหรียญห้าร้อยไม่เจอคนเลยว่ะ เพื่อนเราก็ขยันฟาร์มซะด้วย อ๋อไอตัวมงกุฎมันอยู่นู่น ตัวมงกุฎอยู่แท่นเว้ย สงสัยตัวมงกุฎมันยิงไปหมดแน่เลยแถวนี้ เราต้องไปยิงตัวมงกุฎละ
ไปที่คลังแสง
เฮ้ยเพื่อนมันบวกกันอยู่เพื่อนข้างขวาล่างเพื่อน โอ้ย ตรงบ้านเขียวอะเยอะมากดูดิไอ้วอดิ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
โอ้ยอยากไปอยากไปอยากไป เพื่อนเปิดไม้หน่อยเพื่อน เราจะต้องไปบวกแล้วเพื่อน ข้างบนนี้ก็ยิง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยเราเจอตัวแล้ว ไอ้เชี่ยเหมือนเราอยู่กลางดงอ่ะคือหิวจัดอ่ะตอนเนี้ย เฮ้ย ยิงใครวะ เฮ้ย นี่ไงตัวนึง
ดูแล้ว
เออ ดาว เฮ้ยใครยิงอะไรวะ เอ้าไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ อ้าว เพื่อนยิงหนึ่งตัวโอ้โหเสียดายมากเลยอะตรงเนี้ย บ้านเขียวอะ ที่เราไม่เห็นอะตอนแรกอะโอ้โหถ้าโดดขึ้นบนหลังคาบ้านนะ หวานเจี๊ยบเฮ้ยข้างบนนั้นมี คล้ายๆกับเฮ้ยนี่ไงมีตัวจริงด้วย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลงกันมีตัว มันขึ้นมงกุฎอีกแล้วเราต้องมาชิงมงกุฎจากมันมา
ไปตรงนั้น
นี่ไง ไอคนขับยาน คนขับยานมันอยู่ตรงนี้ ไหนวะ นี่ไงอยู่ตู้ ฮ่าฮ่า เฮ้ย สวย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีมงกุฎเหรอจ๊ะ
ไปที่คลังแสง
พี่ขอคืนนะ มงกุฎที่พี่ตามหา ปึ้ ง
Mission accepted.
อ่า เจอตัวละ เพื่อนขึ้นยานเพื่อน ขึ้นยานขึ้นยาน เฮ้ยแล้วยานเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า เอายานเป็นไรวะ เอ้า เจอแล้ว เจอแล้ว เจอตัวแล้ว อืม มันรีบลงกันจังวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่เราอยู่บนนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอายิงไม่ได้ สวย นู่นๆ เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย มันเหมือนจะดาวข้างล่างนั่นน่ะ เฮ้ย ไม่ดาวด้วย เฮ้ย สามตัว ไม่ใช่ซวยธรรมดา ซวยมาก ถ้ามันขึ้นมาพร้อมกันนี่ ทำยังไงวะเนี่ย มันขึ้นกูก็โดดละเอา เฮ้ย มาแล้ว เอาไอ้นี่ก็ขยันขึ้นเหลือเกิน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวกูลงมั่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โห ไม่แตก เออ ไปหนึ่ง ไปไหนแล้วตัวนี้ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนเพื่อน อ่า หวานเจี๊ยบ
Triple kill.
ตู้อะ โอ้เต็มไปหมดเลย แผนที่ มงกุฎนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้โชว์ซองเลยว่ะ ขอโชว์หน่อยดิ นี่อ่ะ เต็มคาราเบลบนบ้านมีตัวหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยเพื่อน เกือบไปแล้ว เอ๊ะแต่มันมีตัว อ้าวแตก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย พบศัตรูแล้ว
Hitless mission accepted.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ไม่น่าเชื่อเดินทั้งเกมได้สี่ kill เดินแบบไม่หยุด เดินแบบไม่หย่อน เดินแบบไม่พัก จะได้สี่ kill แต่ไม่มีข้างหน้า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าวอยู่ตรงไหนวะ อ้าว อ้าวคืออะไรอ่ะ บั๊กเหรอ อ้าวมันอยู่ใต้ดินเหรอ คืออะไรอ่ะ อ้าว
พบศัตรูแล้ว
อยู่ใต้ดิน เฉย เฉยเลย มีด้วย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวนะเราจะได้แค่สี่คิวจริงเหรอ เฮ้ยใครวะอ๋อมอเตอร์ไซค์
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หน้าเรามีอย่างต่ำสองตัว ไปก่อนหนึ่ง เฮ้ย ฮ่าฮ่าลาดเลยแล้วกันนะครับ จะมีอีกนะ อ้าวตาย เหลือสามตัว ขอยิงด้วยขอยิงด้วยเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไป ไป อ้าว เฮ้ย อ้าวเฮ้ยมึงใครวะ สวย เอ้า มันยังสองตัวมันยังสองตัว เอ้าเราขึ้นมันลงเราลงมันขึ้น อะไรอะไรผมมีลิงครับพี่ ผมมีลิงครับพี่ มาดิกูวิ่งจุ๊บเฟิงเฟิงเฟิงปึ๊บหมุน จุกู อุ้ยเจ็บมากเลยนะ
Rampage.
ดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนครับเราเล่นแบบเซฟไงเราเล่นรักเพื่อน
ขอบคุณนะ
อ้าวงงแล้วงงกับชีวิตแล้วตอนนี้ชีวิตเอาไงดีวะ ชีวิตเอาไงดีวะ ชีวิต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  ชีวิตคิดไม่ออก <laughs> จะแชมป์ได้ไงวะ โอ้พี่น้องเอ้ยต้องไปต่ออีกเกมนึงแล้วล่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อ เราลงวงฟ้าเดินทั้งเกมได้แปดคิวโอ้ งึกจัด เอาล่ะตอนนี้เรามาตะลุยที่วงฟ้า คนเดียว
ตรงนี้คนเยอะตึงตัวไว้
มาทีมสี่ แต่เรามาเหมือนกดสี่หนึ่ง แยกมาเอาคิว
ได้ปืนแล้ว
เรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้ศัตรูได้วิ่งมาหาเราแล้ว มาแบบเร็วมาก โอ้เขาอยู่บนเขา เขาอยู่ทุกที่ ที่มันควรจะเป็น โอ้เขาอยู่ข้างเรา เขายิงกันอยู่ ตายไปสาม
Double kill.
เราได้มาแล้วซองยาว เราได้ไปสี่ เราได้ไปห้า
Triple kill. Quadra kill.
ซ้ายล่างเรามี โอ้ my god
Dominating.
เกมนี้เราเปิดหัวมาได้ดีมาก เอาละ ดูกันว่าเราจะรอดไปได้ไหม ข้างหน้ามีคนอีก โอ้เป็นการลงที่ดีมากเลย เฮ้ย เขาอยู่หน้าตู้เขาตั้งไอ้วอลเพื่อที่จะชุบเพื่อนขึ้นมา โอ้โหกูแตก โอ้ my god มันสวนเราแบบคมมาก จุบวิ่งไปเรายังไม่ทันได้ไซส์เลย วอน เพื่อนชุบหน่อย เฮ้ยคนสวยอ่าฮ่า ฮ่าฮ่า คนสวยชุบแล้ว อย่างนี้หวานเจี๊ยบ ที่เราจะกลับไปเอาที่เดิมอุ้ยเขาชุบหกร้อยเลยอุ้ย สวยจัด สวยจริงสวยจุงสวยจัง ฮัลโหลครับเพื่อน เพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหลครับ อุ้ยได้ซองพวง ดีว่ะเจอแต่ลูกซอง เฮ้ยชีวิตดีๆที่ลงตัว รอบนี้แหละ คิวเฟอร์แน่
แบกเราหน่อยนะ
ฮัลโหลเพื่อนมีใครเปิดไมค์ได้ไหมครับ เพื่อน เพื่อนครับ มีใครเปิดไมค์ได้ไหมครับ เพื่อน โอ้ my god ไม่มีใครคุยกับเฮาเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าเอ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 าเบอร์สี่จะล่วง อุ้ยเกือบ เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้เราเต็มไปหมดเลยวะ มาละ เฮ้ยสาวสองคนมาอยู่กับเราเฮ้ย น้องก้อ งี้พี่พาไปเอาตี้นู้นเลยแล้วกัน ปล่อยเบอร์สี่มันไปคนเดียว ปล่อยไปแบบอ่ะนั่นไง นี่ไงเจอตัวอ้าว เลี้ยวกลับมาก่อน
เก็บของตรงนี้
เออ อยู่ไหนวะ เอ้า เอ้าตาย นั่น เอาเอาเอาติดติดติด ชาร์จเลยเพื่อนมาแล้ว ไอเด็ดชัยมาแล้วโอ้โหมันชุบกันแล้ว ขึ้นนี้แม่งเลยแล้วกัน จะชุบเร็วไปไหน นั่นสวยงาม ผู้สาวคิดดีทำดีเล่นดีนะเนี่ย เพื่อนครับมันอยู่ขวามือเพื่อนอ่ะนี่นี่ตรงกำแพงเลยครับมันยิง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 ยานอยู่ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยจมดิน จมดิน เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อน อ่า อะไรวะ เฮ้ยมุดดินเล่นเหรอเมื่อกี้เป็น step ใหม่นะครับจริงๆแล้วเป็น step ใหม่ไม่ต้องตกใจครับ เกม Free Fire เราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มีช็อตให้ฮาบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นประมาณนี้แหละ อืมเพื่อนช่วยยืนไอ้ดรอปหน่อยนะ ช่วยยืนไอ้ดรอปหน่อยนะครับนี่ตรงนี้ไอ้ดรอปยืนไอ้ดรอป มีเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหมอ่ะ ผู้สาวครับ เปิดไมค์ได้บ่ครับ เฮ้ยใครขับรถ
พบศัตรูแล้ว
คนขับรถฟ้า เฮ้ยมันลงด้วยอ่ะ เอาเลยพี่น้อง เอาเลยเอาเลยนี่ไงส่งกลับวัดเลย หลวงพ่อ
ของอยู่นี่
หลุดเซิร์ฟเวอร์เอ้ยเอ้ยสลิงผม สลิงผมครับสลิงผม ขอสลิงคืน ขอสปืนสลิงคืนเพื่อน อ้าวไอ้เชี่ยนี่มันเอาของเราไปเลย โอ้ย สลิงก
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ู เธอเธอเธอ เธอมีปืนสลิงปะ เราขอปืนสลิงหน่อยได้ไหม
ขอโทษ
ไม่มีเหรอ ไอเวนตะไลนี้มันเก็บปืนสลิงเราไปอ่ะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เธอ เธอมีปืนสลิงไหมเธอ มามาเธอขึ้นขึ้นขึ้นเครื่องบินกับเราดีกว่าเธอ มาครับมาครับ มามามา ขึ้นเลยสวย ไอเบอร์สี่ปล่อยแม่งทิ้งไว้นี่แหละ ไม่สร้างประโยชน์ ทำไมมันบินขึ้นสูงเลยไม่ได้วะ มันต้องบินต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เอ ทางไหนเนาะมีคนเอ้ยนี่ไงนี่ไง แน่ อุ๊ยมันมันจะยิงกับข้างล่างอยู่นะ ไปเร็วเอา เอาเชี่ยยานกูเฮ้ยยานกูเอายานกู เอาพังแล้วโดดไหม ทำไมจังหวะโดดอ้าวแตก
Team Wipeout.
เอ้ามันเห็น ไอ้เชี่ยตั้งไอ้บอลเร็ว ข้างล่างนี่แหละอร่อยแน่แซ่บนัวแน่นอนทีนี้ ดาวไปดิ
Killing spree.
อุ้ นี่ไง สวนแบบ สวนแบบตัวเด้งตัวระเบิด แมงป่องขย่ำ แมงมุมขย่ำหลังคา โดนดิโดนดิ เปิด ล่าเลย
Hitless mission accepted.
ที่ตอนแรกมันมีคนหรือเปล่าวะ เราไม่ได้ดูด้วยดิ ข้างล่าง น่ามีออกมา จะมีอยู่ตรงนู้นแหละ สลิงก็ไม่มีโอ้ไอเวนตะไลนั้นแม่งก็เอาของเราไป ยานก็ไม่มีละ ยานก็หาย
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยตั้งประตูวาร์ปตรงนี้ได้ด้วยเอ้ยเจ๋งว่ะ ไหนวะ
ของอยู่นี่
อ่าแตกแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ไอ้ย่า เฮ้ยตรงนี้
ไปตรงนั้น
ไปตรงนี้กันเพื่อน ไหนใครจะซ้อนมอไซค์ ไปได้แค่หนึ่งคนรอบนี้ ไปไหมเบอร์สาม ซ้อนไหม ตรงนี้ตรงนี้ แมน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  อุ้ย ไม่แล้ว ซิ่งเลย แม่งนอนแองแมงกันอยู่ กูซ้ำเลยไอ้เหี้ยซ้ำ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  ซ้ำก่อนเว้ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เฮ้ยมันอยู่ใต้บ้านหลังนี้ ไปไหนคุณสวย พี่มาแล้วคุณสวยครับ คุณสวย คนสวยไปไหนโอ้คนสวยไปไกลมากเลยอ่ะ เราตามคนสวยไม่ทันเลยอ่ะ โอ้คนสวยออกห่างเราเลยอ่ะเอ้า ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนเรา
ขอบคุณนะ
สวยเหมือนกัน เธอมีปืนสลิงไหมเธอ ขอปืนสลิงได้ไหมเธอ โอ้ยมีแต่ปืนไฟไม่ก็ไม่เปิด โอ้ป้าเอ้ย เหมือนคุยคนเดียวเนาะเออเออเออโอ้โหถ้ามีปืนสลิงนะ นั่นไงล่วงเลยไม่หัวซาละ พวกไม่หัวซาแล้วนะ อืม เฮ้ยผู้สาวแคนจัดหรือเปล่าเนี่ยนี่ปืนสลิงต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ยเราไม่ได้ดูคนอีกแล้วตอนคิวอะ แม่งตามไม่ถูกทาง เฮ้ยเจอเจอเจอ ถึงไม่ถูกทางแต่ก็ถูกใจเหมือนเดิม อ่าฮะเอ้าแชมป์แล้ว แชมป์แล้ว โอ้ย โอ้แม่งใหญ่อยู่เลยอ่ะ เอ้ย สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาหัวสมองเนี่ย ตื้อไปหมดเลยไว้เจอกันใหม่ครับ